สามข้อแนะนำสำหรับคนที่มีผิวบางไวต่อแสง หลายคนนะคะที่มีผิวบางเนื่องจากว่าเคยใช้ครีมขาวไวใสเร็ว หรือว่าครีมที่ไม่ได้มาตรฐานกัดลอกจนผิวบาง เหตุเนี่ยพอเกิดแล้วนะคะ เราออกไปเจอแดดจะเห็นเลยว่าหน้าออกแดงๆก่ำๆแล้วฝ้าก็จะขึ้นง่ายมากๆ แล้วไวต่อแสงคำนี้คือดูดแดดเร็วมากเลย หน้าคล้ำไวฝ้าดำไวจะทำอย่างไรวันนี้เรามีสามข้อแนะนำกันนะคะข้อแรกค่ะ ให้เลี่ยงเลยคนสำหรับคนที่มีผิวบางเนี่ยเลี่ยงจังหวะที่มีแดดจัดๆช่วงที่มีแดดจัด อย่างปกติเราจะเข้าใจว่าช่วง สิบโมงถึงบ่ายสามเนี่ยแดดจัดควรเลี่ยง แต่ตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะซัมเมอร์มาแล้วบางทีแดดเนี่ยมาก่อน สิบโมงหลังบ่ายสามยังร้อนอยู่แดดแรงอยู่คนที่มีผิวบางไวต่อแสงก็ต้องเลี่ยงก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปทำกิจกรรมลุยกลางแจ้งแบบนั้นหรือว่าไปอยู่กลางกลางแดดเป็นระยะเวลานานๆเพราะว่ามีสิทธิ์มากเลยว่าแดดมันจะเข้ามาสู่ผิวเราแล้วก็ทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นมาได้ ข้อที่สองนะคะ ต่อให้เราเนี่ยไม่ได้ตากแดดยังทำงานในร่มทำงานในบ้านหรือในออฟฟิศนะคะเราก็ต้องมีเกราะคุ้มกันก็คือการทาครีมกันแดดอยู่นั่นเองเพราะว่าผิวเราไวต่อแสงไม่ว่า ยู วี ชนิดไหน ยู วี เอ ยู วี บี ก็ทำร้ายผิวได้ทำให้เกิดฝ้าได้ดังนั้นต้องทาครีมกันแดดนะคะโดยที่ว่าวิธีการทาตอนเช้าสองข้อนิ้วชี้ค่ะโดยที่เราจะแบ่งครึ่งทาทีละครึ่งนะคะหนึ่งข้อนิ้วก่อนทาทั่วใบหน้าอีกหนึ่งข้อนิ้วทาทับตามและก็ควรจะทาซ้ำในระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงสำหรับใครที่เลี่ยงไม่ได้ยังต้องขับรถออกไปเจอแดดและผิวไวต่อแสงเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณทาแค่กันแดดอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ละก็ต้องมีตัวช่วยถ้าต้องไปทำงานกลางแจ้งบางคนเข้าสวนบางคนเนี่ยก็คือมี งานที่จะต้องอยู่กลางแจ้งด้วยให้หาหมวกปีกกว้างเพราะว่ามันจะกันได้รอบทิศทางหรือว่าในเรื่องของแว่นกันแดดนี่เลยก็จะได้กันมาถึงช่วงนี้ด้วยนะคะช่วงโหนกแก้มที่ส่วนมากฝ้ามันจะขึ้นตรงบริเวณนี้ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเรื่องของฝ้ากระมันจะขึ้นตามตัวด้วยพวกเสื้อแขนยาวต่างๆก็ต้องมีไว้ถือร่มก็ได้แล้วก็เป็นร่มสีเข้มนะคะจะได้กัน ยู วี ได้ ค่ะสำหรับข้อที่สามก็คือพอเรารู้แล้วว่าเราผิวบางไวต่อแสงสิ่งที่เราควรเลี่ยงก็คือครีมที่ขาวไวใสเร็วครีมที่กัดลอกหรือแม้กระทั่งสารส่วนประกอบต่างๆที่เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราบางลง ตัวผลัดเซลล์ผิวอย่างเช่นพวกกลุ่ม เอ เอช เอ บี เอช เอ เรตินอล เอ กลุ่มเหล่านี้ก็ต้องเลี่ยงด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ครีมแรงสารแรงนะคะแต่ว่าการผลัดเซลล์ผิวที่มากไปก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวบางการขัดผิวสครับผิวก็ยิ่งไม่ได้ค่ะเพราะยิ่งขัดผิวเราจะยิ่งบางแล้วก็เป็นการผลัดเซลล์ผิวไปอีก ดังนั้นงดทำเลยนะคะสำหรับคนที่มีผิวบางไวต่อแสง เลี่ยงแดดได้เลี่ยงแล้วก็กลับมาดูแลเพิ่มความชุ่มชื้นอย่าให้ผิวแห้ง เพราะว่าผิวแห้ง ผิวบางด้วยแห้งด้วย ทีนี้ออกแดดฝ้าคล้ำฝ้าชัดเลยค่ะ ไม่ได้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าผิวเราต้องชุ่มชื้นเข้าไว้ ด้วยการดื่มน้ำให้มาก วันละ สองถึงสาม ลิตร นอนพักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงทาครีมบำรุงที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ทาครีมกันแดดทุกวันนี่คือคำตอบเลยค่ะสำหรับคนที่มีผิวบางไวต่อแสงสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวที่ช่วยนะคะ ดูแลฝ้าอย่างปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอก แล้วก็ดูแลผิวที่มีอาการไวต่อแสงแบบนี้ได้ เกดแนะนำเป็นชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY นะคะ ตัวแรกเลยตัวนี้ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่มี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ลดอาการแสบแดง อาการระคายเคืองเวลาออกแดด เหมาะเลยสำหรับคนที่มีผิวไวต่อแสง ตัวนี้นะคะจะช่วยเป็นตัวบำรุง พร้อมลดฝ้าแต่หน้าชุ่มชื้น โดยที่เราจะใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดดตอนเย็นนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ร่วมกับการทาครีมกันแดดนี่เลย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า จัดเป็นชุดแบบนี้พร้อมสบู่เลยนะคะ เพื่อการดูแล